Z ที วี
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเออยู่ที่ Portobello Desiree Home Garden Cafe จะพาคุณผู้ชมมาชิมขนมหวานอร่อยๆกันค่ะ ต้องบอกว่าที่นี่เขาตกแต่งเป็นสไตล์สวนแบบอังกฤษ ซึ่งเข้ากับอาหารที่เขาเสิร์ฟนั่นก็คือเป็นอาหารโฮมเมดเป็นสไตล์ยุโรปที่ดัดแปลงให้ถูกปากคนไทยมากยิ่งขึ้น แล้ววันนี้นะคะเอจะพาคุณผู้ชมมาชิมเมนูขนมหวานที่เรียกได้ว่าโด่งดังมากๆของที่นี่นะคะ มาแล้วต้องสั่งเลย วางอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ อย่างแรกนะคะเป็น Summer Fruit Crepe ก็จะมีผลไม้สด สตรอเบอรี่แล้วก็พีชนะคะ เสิร์ฟมาพร้อมกับไอศครีมวานิลาค่ะ แป้งเครปเนื้อเนียนนุ่มมาก แล้วด้วยความสดของผลไม้ทานกับแยมนะคะ ซึ่งมีความหวานอมเปรี้ยวเข้ากันมากๆ บอกเลยว่ามาแล้วต้องสั่งค่ะ ไปต่อกันด้วยพายมะพร้าวด้านในเนี่ยก็จะเป็นเนื้อมะพร้าวแล้วก็คัสตาร์ดเสิร์ฟมาพร้อมกับไอศครีมมะพร้าวแล้วก็วิปครีมค่ะ ไอศครีมมะพร้าวมีเนื้อมะพร้าวกรอบๆอยู่ข้างในพายมะพร้าวเป็นน้ำมะพร้าวแบบฉ่ำๆมีคัสตาร์ดหวานอ่อนๆมีความมัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ต้องห้ามพลาดเลยล่ะค่ะเมนูต่อมานะคะเป็นพานาคอตต้าทำจากครีมนมสดนะคะแล้วด้านบนก็จะมีผลไม้สดแล้วก็ราดด้วย mixed berry sauce นั่นเองค่ะมาลองชิมเลยนะคะ เนื้อพานาคอตต้าจะเป็นครีมนมที่มีความหอมมีความเนียนหวานมันราสเบอร์รี่ซอสซึ่งหวานอมเปรี้ยวทานคู่กับความสดของผลไม้นี่มันเข้ากันมากๆปิดท้ายเมนูขนมหวานด้วยเมนูที่เรียกได้ว่าโด่งดังมากๆของที่นี่นั่นก็คือสโคนเสิร์ฟมาพร้อมกับซอสสตรอเบอรี่ซอสบลูเบอรี่แล้วก็ clotted cream นั่นเองค่ะ เนื้อของสโคนเนียนแบบสุดๆค่ะ clotted cream ก็จะมีความมันพอทานคู่กับแยมสตรอเบอรี่ซึ่งมีความหวานมีความเปรี้ยวเป็นเมนูที่ห้ามพลาดเลยค่ะมาแล้วต้องสั่งจริงๆค่ะถ้าพูดถึงสโคนแล้วก็ต้องทานคู่กับชาใช่ไหมคะวันนี้เอเลือกมาเป็นชา rose vanilla นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่ชอบทานอาหารคาวรวมถึงขนมหวานอร่อยๆสไตล์ยุโรปภายใต้บรรยากาศที่เรียกได้ว่าสวยอบอุ่นสไตล์สวนอังกฤษต้องห้ามพลาดที่นี่เลยนะคะกับ Portobello Desiree Home Garden Cafe นะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะและที่สำคัญการเดินทางหาไม่ยากถ้ามาจากเกษตรนวมินทร์ให้คุณผู้ชมเลี้ยวเข้ามาที่ซอยประเสริฐมนูญกิจ ยี่สิบสอง ตรงกับตมหนึ่งหกแปด ขับตรงมาประมาณ ห้าสิบ เมตรเลี้ยวซ้ายก็จะเจอร้านรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะและช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน Z ที วี ยังมีมารออัปเดตอีกมากมายเดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ